สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะ คุณได้ไพ่แปดดาบขึ้นมากับหัวนะคะ ส่วนเขานะคะเป็นสี่คทา วันนี้ถ้าใครโสดก็อาจจะได้เจอคนที่มีความจริงจังนะคะ ที่จะเข้ามาเปิดใจคุณนะ คุณอาจจะเจอเขาผ่านทางการงานนะคะ เป็น connection เกี่ยวกับงาน หรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะแนะนำให้รู้จักกันก็ได้ แต่ดูแล้วเนี่ยตัวคุณจะยังปฏิเสธความรักนะคะ ครั้งนี้อยู่เพราะว่าคุณเนี่ยเหมือนเพิ่งจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมานะคะ ยังไม่พร้อมซะทีเดียว อย่างไรก็ตามนะคะ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะสามารถพัฒนาได้นะคะ ถ้าให้เวลากันและกันนะ ส่วนใครที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานกันแล้ว ช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะยังมีความรู้สึกด้านลบอยู่ เพราะว่าเพิ่งเจอเรื่องหนักๆ เพิ่งจะผ่านพ้นตรงนี้มา แต่อย่างไรก็ตาม เมย์มองว่าแฟนคุณเนี่ยเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ คอยให้กำลังใจคุณนะคะ แล้วก็ปัญหาเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของการงานนะคะ ที่อาจจะมีสิ่งที่เป็นแง่ลบเข้ามา ดังนั้นไม่ต้องวอรี่นะคะ เพราะยังไงเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังมั่นคงอยู่นะ